สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมนะครับ ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขกันก็เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ หุ้นรอบโลกนะครับผมเลขราชวางรูดไว้ 0 กับ 1 นะครับผม 0 เข้าไป 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับผม 1 ครับ 1 เข้า 1 2 นะครับผม 1 มา 2 ครั้งนะครับผม ครับหุ้นรอบโลกมาเข้าตัวรูดฮานอยนะครับผม 5 ครั้งนะครับผม ครับผมยังคงเดินดีอย่างต่อเนื่องครับผมนะครับ มาดูครับผม มัดรวมฮานอยเลขราชวางรูดไว้ 2 กับ 6 นะครับผม 2 เข้าทั้งหมดกี่ครั้งครับ 1 2 3 1 2 3 นะครับผม 2 มา 3 ครั้งนะครับ 6 ครับ 1 ครับผม 6 มา 1 ครั้งครับผม นะครับ วางรูดเข้าไปทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผมดีใจด้วยครับ FC ครับผม มาดูครับผมผลนะครับผม ผลของ5ฮานอยนะครับผมออกอะไรบ้างนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก 91285 นะครับผม เข้าไปที่ 12 นะครับ ตรงนี้ครับเข้าคู่เน้นนะครับ นะครับ คู่เน้นคู่เจาะของฮานอยนะครับผม1221นะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก07036ครับผม ก็ไปเข้านะครับผมคู่เน้นคู่เจาะนะครับ7007นะครับ ของหุ้นรอบโลกนะครับ แล้วก็เข้านะครับผมคู่เจาะนะครับผมตัวกลับนะครับผม3663ฮานอยนะครับผม มาดูฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก197นะครับผม19755ฮานอยหลุดนะครับผมฮานอยพิเศษหลุดครับไม่มีนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก79820นะครับผม เข้าไปที่นะครับผม2002นะครับผมตัวเน้นตรงหุ้นรอบโลกนะครับ VIP ครับผมผลที่ออก33210นะครับผม เข้าไปที่23นะครับ32นะครับ คู่เจาะฮานอยครับผมนะครับแล้วเข้า10นะครับผม10นะครับ1001หุ้นรอบโลกนะครับผม ก็วันนี้ครับผมเข้าที่หุ้นรอบโลกไป3คู่เจาะนะครับผมแล้วก็ เข้าที่ มัดรวมฮานอย3คู่เจาะนะครับผม ส่วนหุ้นรอบโลกนั้นนะครับผมเข้าตัว เจาะตัวเน้นไป2คู่ก็คือ07กับ02นะครับผม ส่วนฮานอยนั้นเข้าตัวเจาะตัวเน้นไปที่21นะครับผมนะครับ21ก็ดีใจด้วยครับผม มาดูครับผมวันที่พรุ่งนี้วันที่18นะครับเลขพลาดปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลข นาคราชนะครับผม วันที่18กพนะครับ68ครับผม มัดรวมนะครับผม หุ้นรอบโลก เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม0กับ1ครับผม นะครับ0กับ1ก็มี03 04 05 07 08ครับ13 14 15 17 18ครับผม28 27 98 97 87ครับผม มาดูมัดรวมฮานอยครับผม วางรูดไว้นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้ที่2กับ6ครับ นะครับ คู่เน้นก็มีคู่เจาะก็มี29 28 27 25 24ครับ69 68 67 65 64ครับ23 63ครับ12 16 26ครับ นะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP ครับผม มาดูครับผมเลขราชเน้นตัวไหนให้นะครับ นะครับก็ สูตรก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ FC นะครับผมอย่าลืมทำสถิติด้วยนะครับผม มาดูครับผม หุ้นรอบโลกเลขนาคราชเน้นไปที่ 0405 1415 0102ไม่ใช่ 0102 ครับ ขออภัย <laughs> ขออภัยนะครับผม 2787 นะครับ ฮานอยครับผมเลขลาดเน้นไปที่ 2925 6764 6312 นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ FC ครับ ท้ายนี้นะครับผมเลขลาดขออวยพรให้ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภ โชคดีทุกท่านครับผม รวย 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 รวยครับผม สวัสดีครับ